สวัสดีครับ เอฟ ซี และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำการทาสีนะครับ กระดานดำหรือกระดานเขียวนะครับ แต่งานไม้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ งานไม้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมใช้ไม้อัดสี่มิลนะครับ แล้วก็ยิงโครงไว้ด้านหลัง ก็จะมีสองเฉดนะครับ ก็คือสีเขียวกับสีดำเป็นของ ที โอ เอ นะครับ รุ่นคลิปตันนะครับ ซึ่งเป็นสีน้ำมันสูตรน้ำมันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัวด้าน เพราะว่าเวลาเขียนชอล์กไปก็จะได้ติด แล้วก็เวลาที่เราทำความสะอาดเนี่ยก็คือสีก็จะไม่หลุดจากตัวเนื้อไม้นะครับ ยังไงก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ขอฝากช่องไว้ด้วยครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไปรับชมกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำมันเคลือบด้านนะครับกิฟตันนะครับของ ที โอ เอ ซึ่งมันก็เป็นสูตรของสูตรน้ำมันนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะไม่เงา เพราะว่าเราต้องการให้มันมีความด้านในการที่จะใช้ชอล์กขีดเขียนลงไปนะครับ เวลาเลือกซื้อก็อย่าลืมนะครับ ต้องดูนะครับว่าเป็นชนิดด้านนะครับ ตรงตรงนี้ก็จะระบุไว้นะครับว่าเป็น board black ก็หมายถึงว่ากระดานดำนะครับ จะมีสองสีนะครับ เป็นอ่า board green กับ board black นะครับ ก็คือสีเขียวกับสีดำนั่นเอง เดี๋ยว ตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้สีเขียวทา เพราะ มันยังคงมีความคลาสสิกในเรื่องของความเป็นกระดานนะครับ ถ้าบางท่านจะ อ่าไปทำกระดานแบบเมนูร้านอาหารก็ก็ได้นะครับ แต่นี้ผมจะใช้ทำไว้สำหรับในการการสอนงานไม้ ตัวนี้ผมเตรียมไม้อัดสี่มิลไว้ เดี๋ยวเราก็ใช้การทานะครับ ก็เราไม่ต้องไปโป๊ไม่ต้องไปตีแป้งเลยนะครับ ทาลงบนไม้ดิบๆเลย ไม่ต้องรองพื้นอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็ผสมสีหนึ่งส่วนต่อทินเนอร์หนึ่งส่วนนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยแห้งไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสีด้านก็เลยทาง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวพอแห้งมันจะเรียบเสมอกัน เมื่อแห้งแล้วเราก็ทาทับไปอีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงาม แล้วก็สีก็จะ ได้คงทนใช้ได้นานๆด้วยนะครับ